สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ พีรชาดาขุนรักษ์ค่ะ ค่ะสำหรับการทำงานเพื่อสังคมนะคะ ตอนพลอยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะพลอยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ได้ไปเป็นคุณครูอาสาค่ะ ไปสอนพิเศษให้กับเด็กๆในชุมชนนะคะ ซึ่งการสอนพิเศษครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้สอนแค่วิชาการนะคะ ตัวพลอยและเพื่อนๆเนี่ยเป็น กลุ่มดาวเดือนมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะสอนเรื่องสุขอนามัย เช่น อย่างเพื่อนที่เป็นคณะทันตแพทย์ ก็จะไปสอนน้องๆ แปรงฟันหรือคณะแพทย์นะคะ ก็ไปสอนน้องๆ เช่น ล้างมือหรือไม่ก็เรื่องการเลือกรับประทานอาหารค่ะ การที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือให้เราตั้งใจค่ะ จริงๆ แล้วการทำงานอย่างเงี้ยก็คือเหมือนการที่เราให้ความสุขกับน้องๆนะคะ ก็คือเหมือนการที่เราทำความดีค่ะ ซึ่งการทำความดีอ่ะจริงๆอ่ะเราไม่ต้องทำให้ใครเห็นก็ได้ค่ะ เช่น การปิดทองหลังพระนะคะ แต่การทำความดีพลอยเชื่อว่ามันจะส่งผล แล้วก็เป็นความสุขให้กับตัวเราค่ะ อย่างที่เขาเคยบอกนะคะ เราทำอะไรลงไปทำดียังไงเราก็ต้องได้ดีค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในการทำความดีนะคะ เชื่อว่าตัวเราเห็นค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ และพลอยนะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ เข้าร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะ ซึ่งน้องๆนะคะต้องเป็นเยาวชนอายุ 15 ถึง 25 ปีค่ะนำเสนอโครงการนะคะ ตามรายละเอียดที่ระบุในใบสมัครนะคะ แล้วก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ทางออนไลน์ www จิตสำนึกรักเมืองไทย .com ค่ะ แล้วก็ Facebook Page จิตสำนึกรักเมืองไทยค่ะ โดยสแกน QR Code ใบสมัครนะคะ และรายละเอียดที่ www จิตสำนึกรักเมืองไทย .com ค่ะ จิตสำนึกรักเมืองไทย จัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ ร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย